ไมค์หอบช่อดอกไม้เบิร์ธเดย์ปุ๊กลุก จัดคำอวยพรชุดใหญ่ จัดปาร์ตี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา อายุครบ สามสิบ ปีพอดีพอดี นอกจากพี่น้องผองเพื่อนจะมาร่วมอวยพรนางเอกสาวอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลกันอย่างทั่วหน้าแล้ว กันนี้ครับพระเอกคนสนิท อย่างไมค์ภัทรเดชสงวนความดีก็ไม่พลาดเช่นเดียวกัน โดยหนุ่มไมค์นะครับได้โพสต์รูปตัวเองหอบช่อดอกไม้ช่อโตนะครับมามอบให้กับสาวปุ๊กลุกพร้อมกับข้อความขอบคุณและอวยพรยาวเหยียดว่า ตอนนี้เรารุ่นเดียวกันแล้วนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เธอเป็นคนดี เป็นคนแคร์ความรู้สึกทุกคนรอบข้าง เป็นคนตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ตั้งใจจนสิ่งที่เธอมันเป็นเริ่มมาฝังอยู่ในเราละ บางครั้งก็ถามตัวเองเหมือนกันว่า ฉันเป็นคนจริงจังแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็ขอขอบคุณมากนะ ขอบคุณสำหรับทุกความหวังดี ขอบคุณที่เป็นที่ปรึกษาในหลายๆเรื่องยากๆในชีวิต และช่วงนี้ก็มีอีกเรื่องที่จะปรึกษา มีตังค์ให้ยืมไหม ขำๆนะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้เป็นปีที่ดีทั้งเรื่องครอบครัว งานวงการ ธุรกิจที่ทำ เพื่อนฝูงและความรักนะครับ พระเจ้าเสริมกำลัง พระเจ้าอวยพร สุขสันต์วันเกิดครับ ส่วนสาวปุ๊กลุกเองนะครับ ก็ลงภาพหวานๆพร้อมกับขอบคุณไมค์ไว้ด้วยเช่นกัน ขอบคุณสำหรับงานเมื่อวาน ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างในทุกๆวัน อยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกๆปีนะ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ